นักทัศนมาตรมีหน้าที่ตรวจวัดสายตาและสุขภาพตาเบื้องต้น รวมทั้งดูแลแก้ไขฟื้นฟู ให้คำปรึกษาในการเลือกแว่นตาให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล เพื่อให้สามารถมองเห็นได้ดีขึ้น แต่ไม่สามารถรักษาโรคที่ดวงตาหรือให้ยาได้อย่างจักษุแพทย์ โดยจะประกอบอาชีพตามสายงานได้อย่างเช่น นักทัศนมาตร นักวิชาการสาธารณสุข จักษุแพทย์ นักเทคนิคการแพทย์ ซึ่งนักทัศนมาตรมีข้อดีก็คือ มีรายได้ค่อนข้างสูง และสามารถพัฒนาไปสู่อาชีพจักษุแพทย์ ซึ่งมีรายได้ที่สูงขึ้น และยังสามารถทำงานได้ทั้งในส่วนของรัฐและเอกชน หรือคลินิกส่วนตัว แต่ก็มีข้อจำกัดคือ ใช้เวลาในการศึกษานาน และมีค่าใช้จ่ายในการเรียนค่อนข้างสูงสำหรับคุณสมบัติที่ควรมีก็คือ จะต้องเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่เสมอ ชอบเทคโนโลยีด้านการแพทย์ และต้องมีความละเอียดรอบคอบ เพราะดวงตาถือเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อการใช้ชีวิตมนุษย์ ส่วนทักษะสำคัญที่ควรมีก็คือ ทักษะด้านการสื่อสาร โดยเฉพาะเรื่องดวงตา ซึ่งเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนและเข้าใจยาก ทักษะทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ และทักษะด้านการบริการลูกค้า โดยเส้นทางการศึกษานั้น ในระดับมัธยมศึกษา ควรเรียนสายวิทย์ คณิต คะแนน GPAX ไม่น้อยกว่า 3.25 และเรียนปริญญาตรีต่อในคณะทัศนมาตรศาสตร์ หรือในคณะที่มีสาขาทัศนมาตรศาสตร์ จากนั้นจะต้องสอบใบประกอบโรคศิลปะ จากกระทรวงสาธารณสุข เข้ารับการอบรมสัมมนา เพื่อต่อหนังสืออนุญาตทุกๆ 2 ปี จึงสามารถประกอบอาชีพทัศนมาตรได้